บายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องครีม สาวลาว19เด้อพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกัน ยามเช้าสวยแหละนะ มื้อนี้แม่นวันศีลเพ็งเตรียมหรือดับ
ศีลดับ
ศีลดับพี่น้องตอนนี้เราอยู่พระธาตุโพนเรามาไหว้พระธาตุโพน อันแต่ว่าสครีมบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะแต่ว่าสบายดีอยู่นี่สิไปอันสิเมือเลาะตลาดดงพี่น้องตลาดอันเขาเจ้าขายสัตว์ป่าเนาะมากับสถานแหน่ดิมสาวลาวแหน่ว่าปานแหน่เนาะพี่น้องดิมสาวลาวอันเพิ่นถ่ายคลิปพระธาตุโพนว่าแต่ฝากช่อง <laughs> ช่องดิมสาวลาว18เนาะ
เฮาว่าให้ได้พาสปอร์ตได้ไว
มาบ้าให้ปะได้พาสปอร์ตพักผ่อนเลยนะ
โย่บ่ได้เทื่อ3มื้อแล้ว
สิไปไทยเพิ่นว่า อันคนเฮ็ดหลายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ พี่น้องถ้าชมนำกันเด้อสาวครีมสิถ่าย ตลาดขายของป่าเนาะ ขายสัตว์ป่ามาชมกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ฮอดตลาดแล้วเนาะชื่อว่าตลาดดงอิหยัง ตลาดกสิอิหยังเดียวชื่อกสิกรรม กสิกรรมเพีย
อยู่หลัก35
อยู่บ้านอันนั้นจักบ้านเพียบ้านป่าไร่
หลัก 35
บ่ทันได้โอ้ยหลัก35จ้ะทางไปพระธาตุโพนพี่น้องขี่เข้ามา เห็นอยู่ดอกเนาะอ้าวก็เขาเจ้าเขียนว่าบ้านหลัก35มันก็จะเปิดเพลงมาฮอดแล้วตลาดดงสาวครีมมาท้ายเลยเนาะไป สถาน ไป ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาถ่ายตลอดดอกอันนี้สิไปหาซื้อของกินปะหิวข้าวบ่หรือว่าจั่งใดนะ
นี่ก็คือ
แม่นกินข้าวแล้วสิไปเลาะซื้ออะไปไปเลาะก่อนเด้อ ประธานไปสถานก็ได้
มานั่งนี่มานั่งนี่
อ้าวเขาจะเปิดเพลงพี่น้อง
ครอบครัวเขาจะเปิดยังหน่อย
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเดี๋ยวสิซื้อหยัง มีแต่ของป่าหมดแหละเนาะอันนี้มันถั่วเรียนเถอะ
ทุเรียน
ของไทยอยู่ได้ไหลไม่ของไทยอยู่ได้ แหมแหมแหม 155,000บ่ผู้ดีวินหัว มีหมากใหม่แล้วก็มีของ หมากหยังให้หมากเกี้ยงหมากเสียบหมากง้อหมากมังคุดหมากทุเรียน โอ้ล่าสุดกระต่ายเนาะ พามาจ้าเห็นนะทาน จับเลย บอกจับเลย พี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
บาง
บ่าย 3
บางกระหอบกระแต บางด้วยได้ไหมเนาะ มันเห็นบ่ได้ยัง โดยบาง
แม่น
เห็นก็มีนี่
ล่าสุดหนูเนาะ
งูได้เอียนนี่นะ
เด้ แค่ แค่
โอเค
แข็ง
ซื้อมาเลี้ยงเถอะซื้องัวซื้อควายมันได้ไปเลี้ยงซื้ออันนี้เมื่อครั้งเนี่ยในเฮือน เอาเบิ่งกระต่าย เอากระต่ายมาเลี้ยงบ่วะ
โอ้ยหมูเลี้ยงว่าเลี้ยงกล้วยโตเลี้ยงกระต่ายหมอ เลี้ยงว่าเลี้ยงกล้วย
ตาเพงแฮงเลยพี่น้อง
ซื้อมาขากินแล้วซื้อก็ได้
ตะนาย
มกเข้าแล้วมกใส่ปีแล้ว กินแล้วเอาตัวใหญ่แล้วผม
<laughs> ตาแพง มีหอนนกอันนี้เขาจะขายสัตว์ป่า ຕາແພງແຮງຄ່ະ. ອັນນີ້ນົກເຂົາບໍ່ ອັນນີ້ນະ ບໍ່ແມ່ນ. ອີດີຊິມາເລືອກເອງ. ເອີ ໄປເບິ່ງອັນສັດປ່າ. ໃຫ້ພີ່ນ້ອງກະຕ່າຍເຂົາເຈົ້າຂາຍ ຕາແພງມັນຫູດີເນາະ. ອັນນີ້ນະ
ມາຄົບ.
ແມ່ນ ຝົນຕົກໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຕາຍ ມາຄົບໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຍັງຕາຍ. ແມ່ນ.
ຕາແພງ.
ຫາໄປລ້ຽງຈັກໂຕໄໝຄະ?
ດຽວເຮັດຕົກລົງກະເຈົ້າເດ້.
ຢ້ານມັນດີດເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງ ໄປເບິ່ງອັນນັ້ນໄປ. ອັນນີ້ໄກ່ງວງ ເຂົາເຈົ້າລ້ຽງແບບ ເຂົາເຈົ້າແບບມີແຕ່ສັດເປັນໆນະພີ່ນ້ອງ. ອູ້ ງົວພັນໃຫຍ່ໆ ໄດ້ບໍ່? ອັນນີ້ໄກ່ງວງ. ນົກ ນົກອຽງ ນົກເຂົາກໍມີ ນົກເຂົາ ນົກເຂົາ.
ໂອ້ ນົກເວດນີ້ນະ.
ນົກອັນນ່ະ ນົກເຂົາອັນນີ້ ນົກເຂົາຕາແມ່ ຕາໂລກ. ອັນນີ້ນົກເສຍນະ ນົກສີຂຽວ. ໂອ້ຍ ຫຼ້າຢາກບໍ່? ໂອ້ ບໍ່ມີແນວໃຫ້ກິນຊ້ຳເດີ. ນົກໃຜບໍ່? ນົກນະ ນົກແກ້ວເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ອັນນີ້ນົກອຽງ ອັນນີ້ນົກເຂົາບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ ນົກແກ້ວ.
ເປັນຄູ່
ກະໂດກບໍ່ວະນະ?
ໄກ່ງວງພີ່ນ້ອງ. ກະຕ່າຍກໍເຕັມຢູ່ ເຂົາເຈົ້າລ້ຽງກະຕ່າຍຫຼາຍ.
ນົກກະເວົ້າເດ້.
ນີ້ເຂົາເຈົ້າລ້ຽງໄວ້ນີ້. ໂອ້ ກະຕ່າຍໂຕນີ້ໂຕໃຫຍ່. ໃຜຢາກຊື້ໄປລ້ຽງມາຊື້ໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ນົກ ນົກເຂົາໄດ້ນະ. ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ນົກເຂົາ ບໍ່ແມ່ນນົກເຂົາ. ຮະ? ປ່ອຍນົກ. ດີມສາລາຊື້ອັນກະຕ່າຍມາລ້ຽງ. ດີມສາລາຊື້ກະຕ່າຍມາລ້ຽງເນາະ.
ດຽວເບິ່ງກ່ອນ.
ເອົາຕົວຜູ້ເລີຍດຽວ. ເອົາຕົວແມ່ຫຼືຕົວຜູ້ດຽວ?
ຄູ່ໜຶ່ງຜູ້ແມ່ ເອົາຄູ່ໜຶ່ງກໍຜູ້ແມ່ເດ້.
ຕົວຜູ້
ຕົວຜູ້ ຕົວຜູ້ກໍເອົາຕົວງາມສີຂາວຊະກວ່າ. ສີນີ້ ສີເຜືອກ ສີເຜືອກຊະກວ່າ.
ຕາແພງແຮງເລີຍ.
ອັນນີ້ກໍຜູ້ແລ້ວນະ.
ຄູ່ເທົ່າໃດນະບໍ? ລາຄາ ລາຄາ
ຕົວລະ 50 ກໍໄດ້.
ຕົວລະ 50. ໂອ້ ຫຼຸດໄດ້ເດ້ບໍ?
ເດ້ ຫົວອາຫານ
ຕົວນີ້ນະ ສີດຳ
ກະຕ່າຍຜູ້ຫຼາຍຢູ່ແລ້ວຢູ່ນີ້.
ຄືໝີແພນດ້າເລີຍເນາະ.
ແມ່ເຂົາເລືອກລ້ຽງ. ລາກ
ໂອ້ ຕາແພງແຮງເດ້.
ເອົາສອງຕົວນີ້ເນາະ.
ບໍ່ ເອົາອັນນັ້ນ ເອົາຕົວດຽວ.
ສີໃດ?
ເອົາສີ
ກໍອີກແລ້ວເນາະ ກູເບິ່ງ.
ເອີ ສີນັ້ນ.
ຕ້ອງໜ້ອຍເນາະ ຄືໄງ
ຈະເບິ່ງດູຄ່ະ ເອົາໄມ້ຂ້ອຍເບິ່ງແດ່ ໜ້າຕາມັນນະ ຂອງຂ້ອຍນະງາມຢູ່ບໍ່ ງາມຢູ່ບໍ່ເຈົ້າວ່າ?
ແລ່ນທາງອີດີມ ສູ່ກັນກິນແລ່ນນຳຄືນນີ້ ກັນທຳບໍ່ກິນດອກ. ໂອ້ ແລ່ນ ອັນນີ້ງູສິງບໍ່ວະ? ໜູຫວາຍ ອັນນີ້ງູສິງ ງູສິງໂຕ ສິງເສືອ ອຽນພີ່ນ້ອງ. ງູສິງໂຕເທົ່າໃດ? ໂຕເທົ່າໃດ?
ຄັນຖ້າບໍ່ດັງ ບໍ່ໄດ້ ຢູ່ໃກ້ມັນ ເອົາຫຼີ ບໍ່ເຊື່ອກໍຢູ່
ໂຕ 200,000 ພຸ້ນ. ເອີ ແມ່ນດີແຫຼະ ແລ່ນ ໂອ້ຍ ເຫຍ ເຫຍ
ເຫຍບໍ່ເຫຍ ວ່າຊິກູເນາະ ພຸ້ນ ກູເລີຍເຫຍ.
ອັນນີ້ແລ່ນແມ່ນພີ່ນ້ອງ ແລ່ນ ແລ່ນ. ອູ້ ໂຕເຖິກນະບໍ່ ອັນນີ້ຄືຊິໄຂ່ເຕັມທ້ອງ ຄືນນີ້ກໍໄດ້ໄຂ່ໄດ໋. ແມ່ຍາຍດີມຊື້ອັນນັ້ນ
ຕົວແມ່ນີ້
ຊື້ກະຕ່າຍມາລ້ຽງ.
ແມ່ນ ຜັກກະຫຼ່ຳ ຜັກສະຫຼັດຫຍ້າ
ເອົາສີເຜືອກ ເອີ ສີເຜືອກ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາແລ້ວກໍບໍ່ຈັກແນວຊື້ ໄປຊື້ພຽງ ຊື້ໝາກພິກບໍ່ວະ ກັບໄມ້ດັງໄຟ ເດ້ ໜໍ່ໄມ້ກໍເຕັມຢູ່ເນາະ. ຈ້າ ກໍບໍ່ກິນ ມັນຄາແຂ້ວ. ອີມຊື້ເພຍໂຕນະ ເອົາຢູ່ບໍ່ ຫວາຍນະວະ?
ເອົາກໍເອົາ.
ເບິ່ງ ພາມາຈັບໃຫ້ແດ່ ຊິຊື້ຫວາຍ.
ເລືອກເອົາໜໍ່ທີ່ມັນອັນນະທຽມ.
ສອງມັດ 25.
ວ່າມັດ 10 ກໍມີຢູ່
ເອົາໄວ້ໜ້ອຍບໍ່ເດ?
ຮະ?
ເອົາໄວ້ໜ້ອຍຫຼືໄວ້ໃຫຍ່?
ໄດ້ກໍ
ໄວ້ໜ້ອຍ.
ເດັດໜ້ອຍ
ຕົວໃດມັນແຊບ?
ເອົາໄວ້ ເອົາຕົວນີ້ລະ.
ເລືອກຫວາຍ. ເອົາຕົວໃດ
ຂ້ອຍວ່າມັນສ່ຳກັນເບິດວ່າ.
ທ່ານຈະໄປຊື້ເພຍ ດີມ ເອົາເພຍ. ເອົາຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໄປຊື້ແນວກິນ ບໍ່ຈັກແນວຊື້.
ຖົ່ວຕົ້ມເລີຍລູກ ວ່າບໍ່?
10,000 ສອງມັດ 15 ແມ່ກໍຂາຍ. ເອົາຖົ່ວພີ່ນ້ອງ
ນ້ອຍຫວານແທ້.
ເອົາສອງມັດ.
2 มา 15 ซื้อบักถั่วแล้ว ได้หวายแหละ ได้หวายแล้ว ได้บักถั่ว มาบ่ซื้อหมากถั่วคือจบ ก็ถ้าจะกินน้ำอยู่
น้อยถั่วต้มก็บ่เอาไหม ถั่วต้มก็แซ่บๆ แล้วที่ก่อนแม่
ถั่วดินตก
อิ่มแหละ พาไปซื้ออันนั้น
อันลำไยนี่ก็ 10,000
ก็หลอกปะ
ก็หลอกกันเล่น
เจ็บปาก ล่าสุดกินลำไยหลาย ไปซื้ออันนั้นคือเก่า
ซื้อบ่
บ่อยาก คันบ่อยาก อันนี้ไปซื้อ
เป็นไง
ไม่แข็ง ไม่แข็งจานเท่าไหร่
50
45 ก็ได้ค่ะ
ในโต๊ะนี้ค่ะ
พี่น้อง 40 ได้อยู่บ่ ขายก่อนซะ 40 ต่อเลยค่ะ ขายเอาไปมา เอาก็ได้เลย แล้วมันขายให้มันใจดีพี่น้อง นี่ ส่งนี่เด้อบาทหนึ่งนะ จานละ 40
นี่ซื้ออันนี้กิน
เออ เอาสถานจานหนึ่งค่ะ
เอ้ย เท่าไหร่เลยนะ 10,000
พอดีเลย จับก็ไปถือกันค่ะตัว
ไปถือ
สิมาพามาเบิ่งแมงแคง ซื้อแมงแคง ก็ค่ะเพิ่นอยาก นี่แหละก็ยังอยากอยู่เดี๋ยวนี้
สิไปกินที่สุด
แม่น หมากบัวก็ได้หมากบัว เออ ถือเอา
นั่นเป็นมีคนถือของ
เออ เป็นคนถือของ เป็นคนรับใช้ ก็พอแหละ
บ่ได้เต็มใจ
ได้หวาย โอ้โห บ่ว่า
ไปไป
ไปใส่แหละ มีแต่จักแปะไปซื้ออยู่บ่วะ
ฮะ
ไปอยู่บ่
ตามใจสิใส่ไปซะ
ไปย่างเมือ จบ เอาพี่น้อง มันบ่ได้หยังหลาย ได้แต่หาเลาะ ไปไหนทาน เอื้อยหาซื้อเลยอะ <laughs> มีแต่ของป่าพี่น้อง เขาเจ้าทอดบ่ทันละมาขายหลาย ในแคมป์ บ่ ในแคมป์ เออ ทาน ในแคมป์ทางก็มีเนาะ แต่ว่าอัน แบบบ่ได้แวะ ก็เลยมาแวะตลาดดงเลยพี่น้อง แดดๆ นะ ก็ทานถือเพิ่นนักเอาไปรถเลยปะ
เอ้ย คือจะซื้อ
เออ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເຮືອນແລ້ວຈ້າ. ສະຖານກໍຫິວເຂົ້າແຮງບໍ?
ກິນ
ປຽງ ກິນກັບປຽງ. ໂອ້ຍ ກິນກັບອັນນີ້
ກິນຊິເບິ່ງຢູ່ບໍ່?
ດູ ແລ້ວກໍແລ່ນ ເຮົາໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາໄດ້ແມງ
ອັນນັ້ນບໍ່ ຄືບໍ່ເຫັນບາບຸ
ໄປເມື່ອລະ ໄດ້ແມງແຄງກັບໝາກບວບກັບຂອງກິນຕ່າງໆນານາ. ກັບອັນຫວາຍມາແກງ ແນວແກງໃສ່ ແຕ່ວ່າໄປຊື້ກະຫຼອກກະແຫຼກມາຊະ. ເບິ່ງລູກ ມີແຕ່ຊື້ກະຕ່າຍ ມີດິມຊື້ກະຕ່າຍພີ່ນ້ອງ.
ມີເລື່ອງໃສ່ຊື່ບັກທອງ ບໍ່ເອົາເດີ ດິມບໍ່ເອົາ ໃຫ້
ພີ່ນ້ອງ FC ຕັ້ງຊື່ໃຫ້ນະ ບັກທອງ ບັກທອງເຫຼືອງ.
ພີ່ນ້ອງ ຖ້າພີ່ນ້ອງຄົນໃດ FC
ໂອ້ຍ ດິ ເອົາຂຶ້ນມານະ.
ໂອ້ ຖ້າຜູ້ໃດ FC ຄົນໃດຕັ້ງຊື່ຖືກໃຈສີເຫຼືອງເນາະ.
ອີງແຮງສີນີ້
ສີເຫຼືອງກໍຊື່ນັ້ນ ໂຕຜູ້ເດີພີ່ນ້ອງ ມັນໂຕແມ່.
ບັກທອງ
ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາ ຊື່ທອງ
ທອງເງິນ ທອງເງິນ ທອງເງິນ. ກິນເຂົ້າແຊບຢູ່ບໍ່ສະຖານ ມາຮອດໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແວ່ຕະຫຼາດ
ບັກເອທີນວ່າພີ່ນ້ອງ
ອັນຄລິບໄຫວ້ພະທາດໂພນນະ
ມັນເນີ້ຍ ເຮົາກໍເຫັນວ່າມັນເປັນບານເນີ້ຍ ເນີ້ຍ ເຈົ້າຄຸຍກັດຫັ້ນນະ.
ຄລິບໄຫວ້ພະທາດໂພນນະ ຢູ່ໃນຊ່ອງດີມສາລາ 18 ເດີພີ່ນ້ອງ.
ບັກເອທີນ
ເລາະຕະຫຼາດ ຫາກໍມາແຕ່ເລາະຕະຫຼາດ.
ຄືຢູ່ ບັກເອທີນໄປວ່າ 18 ເນີ້ຍ. ອັນນ້ອງເອທີນ
ນ້ອງອັນນະ ນ້ອງ ຍຸຕິ
ນ້ອງຫຍັງ
ທ້າວ
ທ້າວຫຍັງ
ສະນາທິບ.
ໂອ້
ສະນາທິບ
ຄືໄອດອລ
ແນສຊີ ທ່ານແນສຊີ. ພໍ້ໃໝ່ຄລິບໜ້ານະຈ້າພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ກິນເຂົ້າຢູ່.
ເບິ່ງວ່າຊິໂທຫາອີກ.